สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำอาหารว่างแบบง่ายๆกันค่ะ นี่นะคะหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ วันนี้เราจะทำอาหารว่างนะคะ จากถ้วยทาร์ตสำเร็จรูปนั่นเองค่ะ จะทำยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ แค่มีถ้วยทาร์ตแบบนี้ค่ะ นำออกมาจากช่องแข็งนะคะ วางไว้ประมาณ 10-15 นาทีก็ได้ค่ะ เอาแค่พอน้ำแข็งละลายนะคะ เอาออกจากถ้วยฟอยล์ก่อนค่ะ อาจจะมีแตกบ้างนะคะ แต่ก็ยังใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้เตรียมน้ำมันรอเรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เราจะทอดกันค่ะ นี่นะคะ น้ำมันร้อนได้ที่นำลงทอดได้เลยค่ะ ถ้วยทาร์ตนี้ก็จะทอดคล้ายๆกับปาท่องโก๋นะคะ หมั่นพลิกกลับด้านเอาค่ะ สีจะได้สวยสม่ำเสมอนะคะ โดยที่ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนไปตลอดค่ะ ถ้าเริ่มเหลืองทั้งสองด้านค่ะ ให้เร่งไฟแรงขึ้นนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 วินาทีค่ะ เพื่อไล่น้ำมันออกนะคะ ทาร์ตจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ก็ทอดต่อไปจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนที่ทอดเสร็จเรียบร้อยกันเลยค่ะ จัดเสิร์ฟก็ง่ายๆนะคะ ของพี่จะเสิร์ฟพร้อมกับกาแฟดำค่ะ แล้วก็จะมีแยมนิดหน่อยนะคะ นมข้นหวานค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ขนมง่ายๆนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ อันนี้เป็นส่วนที่แตกนะคะ เราก็นำมาทอดได้เหมือนกันค่ะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ รสชาติถ้าใครได้ลองต้องติดใจแน่นอนค่ะ คิดไม่ถึงนะคะว่าจะอร่อยแบบนี้ค่ะ รสชาติที่ได้ก็จะคล้ายๆกับครัวซองเจ้าดังเลยนะคะ ลองทำทานกันเลยค่ะ ไม่ยากนะคะ วัตถุดิบหากันง่ายๆค่ะ แมคโครก็มีขายนะคะ หรือว่าร้านเบเกอรี่ทั่วไปก็มีค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ